ใบพาย
หลังจากที่เมื่อวานหวานกับประเภท40ฝีพายกระทิงแดงทำมาแล้ววันนี้กระทิงแดงจะทำ55ฝีพายหนึ่งใบได้หรือไม่
ครับ
เอาละ เจ้าแม่ประดูทองบอกว่ายังไงก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ
ครับหลังจากครั้งที่แล้วนั้นพรพระแก้วก็ได้ทั้งสองประเภท
ใช่
ก็มาดูที่ว่าปีนี้กระทิงแดงจะทำได้แบบพรพระแก้วหรือไม่
มันจะมีเที่ยวสามปิงปองจะเดือดร้อนหรือไม่ในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองพายมาตั้งแต่เช้าเที่ยวนี้เรือติดมือ มันได้เวลาซ้อม เอาละ
ครับจะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ จะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือจะมีตัวช่วยครับของทัพเรือเจ้าแม่ประดูทอง ครับ กระทิงแดงประกาศว่าเป็นเที่ยวสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้ายแต่เจ้าแม่ประดูทองจะมีตัวช่วยถ้ามีการพายเที่ยวที่สามหรือไม่ลงพายแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูว่าร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงสิ่งร้ายจากฉลามชนในยามว่าเจ้าแม่ประดูทองอยู่ร่องน้ำแดงครับดูว่าร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินเรือดังเรือดีจากเพชรบุรีในนามว่ากระทิงแดงครับว่าแล้วกระทิงแดงเปิดพายออกมาก่อนดูว่าออกกันน้ำไม่ออกก่อนก้นน้ำมาหัวตาจับได้จับตาก็ไม่ได้แล้วว่าแล้วว่าแล้วตาโคตาเปิดตาโคตาผาตาโคเอาว่าแล้วดูว่าเทดูว่ากระทิงแดงกระทิงแดงเดินไปชิงนี้มาก่อนชิงนี้มาก่อนว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองเริ่มไล่กดไม่มีไล่แค่นี้ไล่ก่อนขอดูก่อนนะก่อนได้ใจได้ไม่ได้ใจเมื่อกระทิงแดงบอกว่าสะบัดเลยสะบัดไม่ยอมไปก่อนแล้วกระทิงแดงมีแล้วกระทิงแดงมีแล้วจ้า
เอาละครับกระทิงแดงบอกศึกนี้ไม่อยากให้ยืดเยื้ออยากให้มันจบไปเลยอยากให้จบเลยแต่ประดูทองบอกว่าไม่อยากให้จบไม่อยากให้จบประดูทองแรงอึดขึ้นมาเลยแรงอึดขึ้นมาเลยไล่ตะคุบมาไล่ตะคุบมาข้ามวันนี้ข้ามวันนี้กระพุกกระทิงแดงทันไม่ทัน
โอ้ ย ตัวทัพเรือบอกว่าจะทำให้เป็นหนังชีวิตหนังยืดเยื้อได้หรือไม่สิ่งแรกหรือไม่จะเป็นกระทิงแดงเริ่มพายแรงแสงแรงแรงแสงได้หนีได้หรือไม่หนีแล้วได้หัวก้อนท้ายเริ่มพายหนีออกมาดูทองออกแล้วออกแล้วไอ้ตีดูดูดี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 กระทิงแดงหนีประดูทองหนีประดูทองหนีประดูทองหนี
เข้า เส้นชัยครับพี่น้อง
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินกระทิงแดงเป็นเรือชนะกระทิงเป็นแรงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง